กลับมาอยู่กันต่อกับเที่ยงรายวันนะคะคุณผู้ชมแหมช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไปไหนมาไหนคนเยอะแยะตามห้างนี่แสดงว่ามีแต่คนใช้เงินเก่งทั้งนั้นเลยนะ
ครับ โอ้ยผมเห็นด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้นี่รูดปุ๊บไปไปไวมาก
ด้วยหรือเปล่า
ด้วย
แต่เอางี้ทำเสียงอ่อยมากเอางี้ดีกว่าไม่ต้องห่วงวันนี้มีอีกหนึ่งคนมาแนะนำ
ครับ
วิธีที่จะทำให้เก็บเงินได้อยู่มากขึ้น
คือเวลาไปกด ATM ปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่รั่วไหล
อ่า อืมเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสบัตร
อ๋อ
ATM ค่ะ
ฮะ
อ่าเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความเชื่อเนี่ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
และคนที่จะมาแนะนำเนี่ยนะคะ ชื่อว่าคุณปอนภัสปั้นเหน่งเพชรค่ะ หรือว่าฉายาในวงการชื่อว่าปอนางฟ้าเลขลิขิตนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักวางตัวเลขเบอร์โทรศัพท์
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับศาสตร์พลังเลขลิขิตจนเชี่ยวชาญ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังเป็นคอลัมนิสต์เกี่ยวกับตัวเลขให้กับนิตยสารต่างๆด้วยนะคะ
ครับ อืม
นี่และอันนี้ค่ะเป็นเจ้าของ
ฮะ
Pocket Book เลขคลิกชีวิตนะคะเล่มนี้เนี่ยติดอันดับ
ครับ
best seller เลยนะ
ว้าว
อ่า
พูดมาขนาดนี้นะครับ ไปพบกับตัวจริงของคุณปอนภัสเลยดีกว่า สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
โอ้โห ดู
นี
ครับ
จากผลงาน
่
ผลงานเยอะมากๆ
ฮะ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าในศาสตร์ของเรื่องของตัวเลขนี่คือพี่ปอถนัดเลย
ครับ
ถนัดเลยค่ะ ก็คือเห็นทุกอย่างเป็นตัวเลขไป
ค่ะ
อ่า
แล้ว ไม่ว่าจะเห็นทะเบียนรถ ไม่ว่าจะเห็นเบอร์โทรศัพท์หรือแม้แต่โต๊ะที่เราจะไปนั่งทานข้าวในร้านอาหารยังเลือกเลขเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ เลขโต๊ะที่จะไปนั่ง
ใช
ครับอ๋อ
่
แต่ว่าผมสงสัยคือแล้วรหัส ATM เนี่ย
เออ
บางคนไม่เคยรู้ ผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีผลนะฮะมันเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอฮะ
เกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่าเราเชื่อในพลังเลขใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
วิธีการที่เราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเก็บเงินได้ มีเงินเข้า
ครับ
เราจะไปถึงขั้นเปลี่ยนเลขบัญชีธนาคารเลยเราก็ทำไม่ได้
อ้าวใช่
ครับ
เพราะเราไม่ใช่ขาใหญ่ที่จะไปคุยกับธนาคารได้สิ
เออ
ว่าเราอยากได้เลขมงคลทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
ถ้าในเมื่อเป็นไปไม่ได้เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้
ฮะ ครับ
ก็คือการเปลี่ยนรหัส ATM สี่ ตัวค่ะ
ครับอ๋อ
อ๋อเหรอมันมันจะช่วยทั้งเรื่องการเงินไม่ไหลออกเงินอยู่ในบัญชีอะไรเงี้ยมันช่วยได้เลยเหรอ
อ่า
คือมันช่วยในเรื่องของพลังเลขด้านการเงิน
ครับ
อ่า
ให้เรามีเงินเข้า
อ๋อ
ครับ
และเมื่อเข้ามาแล้วคนปกติเงินเข้าจะตื่นเต้นที่จะใช้เงิน
เหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เข้ามาแล้วเราก็มีสติเลยว่าอย่าเพิ่งใช้ใช้เท่า
อ่า
อ่า
ที่จำเป็น
อ๋
อืม
อ่าแล้วก็จับกลุ่มเลขสองกลุ่มนี้มาบวกรวมกันค่ะ
อ ครับ
โดยที่ วิธีการดูบางท่านอาจจะสงสัยสี่
เออ ทำยัง
อ่า
ตัวทำอะไร
ทำยังไงดูยังไง
ฮะ
กันได้มากมายกับรหัส
ครับ
ครับ
ATM นะคะ
ครับ
รหัส ATM มีสี่ตัว
ครับ
ฮะ
ปอจะขอแบ่งเป็นสามคู่เลขด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
สี่ตัว
ซึ่ง
ยังไงฮะ
สามคู่เลขเหรอ
เออ
ใช่ เดี๋ยวต้องขอชาร์ตขึ้นมาเลยนะ
อืม
อ่า
คะ
อ่า
ซึ่งอธิบายเลย
นี่ฮะ
อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ
ครับ
ครับ
คือเราจะเห็นเลยว่ามีสี่ตัวคู่
ค่ะ
ครับ
แรกเราก็จะแบ่งนับเป็นหนึ่งคู่เลข
อืม
อ่าแล้วเลขที่สองเลขที่สามเอามารวมกันเป็นคู่ที่สอง
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ และเลขที่สามที่สี่เป็นคู่ที่สาม
อ่า
ครับ
วิธีการก็คือคู่เลขที่หนึ่งและคู่เลขที่สองพยายามใส่เลขที่เป็นเรื่องของการเงินเข้าไป
อืม
อืม
อ่า
อ่าเรา
ก็
เลข
เน้น
คือ
การเงินคือ
คือเลขอะไรฮะ
เลขการเงินเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วคู่สุดท้ายเน้นในเรื่องของเก็บเงินอยู่ด้วยเลขสติ
ฮะ
อย่างเลขการเงินอย่างที่เราจะยกตัวอย่างตามนี้นะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
ห อยู่ที่เราด้วยนะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่ได้เงินทุกๆวัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ไม่ซีเรียสว่าต้องก้อนโตทีเดียว
อืม
อ่านะจะเป็นตัวเลข สอง สี่ สอง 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 สาม สอง หก นะคะพวกนี้คือเป็นเงิน
อ๋อ
ต้องเป็นคู่แบบนี้ใช่ไหมคะ
เข้าตลอด ใช่คือจะพลิกก็ได้ค่ะ
อ๋อ
สอง สี่ สี่ สอง นี่คือเลขเดียวกันนะคะสอง
อ๋อ
ครับ
สาม สาม สอง ก็คือเลขเดียวกัน
อ่า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะเป็นเงินเข้าทุกวัน
อืม
เข้าทุกวันแบบไม่ต้องไปคิดว่ามันจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กแต่มันเข้าทุกวันแน่ๆ
อ่
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยซีเรียสมาก
า
อืม
อยากได้เงินทีเดียวเยอะๆ ตุ้มๆ ทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ทีเดียวอ่ะแต่เราก็ต้องทำใจว่าอาจจะไม่ได้เข้าทุกวัน
ครับ
อ่า
อ่า
ก็อย่างเช่นเลข หกเก้าเก้าหก
ครับ
นะคะสามหกเก้า
อืม
เก้าสามหก ถือว่าเป็นตัวอย่างละกันตรงนี้ก็ไม่ทันก็ถ่ายหน้าจอไว้
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็บวกด้วยเลขสติเลขสติต้องปิดท้ายด้วยเลขห้าเสมอนะคะ
ครับ
อืม
เลขห้าคือเลขสติที่ถือว่าเป็นสมาธิเป็นการใช้ชีวิต
อ๋อ อืม ครับ
ครับ
ด้วยปัญญานะคะหรือจะเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งสี่สี่หนึ่งคือเป็นคู่สุดท้ายของ
ก็ได้
ATM
อ่า
อ่าหรือจะเป็น
อ๋อ
สี่ห้าห้าสี่
ครับอืม
ห้าหกหกห้า
อ่
ครับ
แต่ถ้ารายนั้นอย่างเช่นคุณอุ๋ย
า ฮะ
อ่า
ครับ
อาจจะเป็นคนใช้เงินหนักมาก
อ่า
ใช่
ซึ่งยังไงก็รั่วน่ะ
อ่า
อยาก
อ่า
ทำยังไง
แนะนำคู่สุดท้ายให้เป็นหนึ่งหกกับหกหนึ่ง
คู่สุดท้าย
ทำไมจะพี่อุ๋ยจะต้องเป็นหนึ่งหกหรือหกหนึ่งอะคะ
เพราะว่าเราดูจากนิสัยพื้นฐานค่ะถ้าค่อนข้างที่แบบว่าไร้สติเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ยขออภัยค่ะ
หมายถึงว่าจ่ายเงินแบบไร้
หมายถึงว่า
ใจแบบ
สติ
เออจ่ายไม่คิด
แบบลืมคิดนะคะ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเห็นกันนี่ รู้สึกว่าผมไร้สติเลยเหรอฮะ
หนึ่งหกกับหกหนึ่งนะครับพี่อุ๋ยครับจำไว้เลย
ค่ะถือว่าถือว่าเป็นเลขขั้นสูงสุดในการเก็บเงินอยู่
อ๋อ
ฮะไม่ทีนี้ผมผมสงสัยอย่างอะละมันมีสี่ตัวเราก็เอามาจับคู่กันตามหลักที่ที่ที่คุณ
ค่ะ
ใช่โดยเป็นสามคู่ค่ะ
ปอบอก อ่าแล้วเขาไม่รู้กันหมดเลยว่าได้เจอบัตร
อืม
ATM มาจะหลอกจะไปกดอะไรเงี้ย
เออเลขน่าจะอย่างเงี้ยแหละไม่ห่างกันหรอก
มันต้องอยู่กลุ่มนั้นเนี้ย
อ๋อคือตัวเลขมีมากมายค่ะอย่างเช่นในหนังสือปอก็จะมีแนะนำซึ่งจะมีประมาณสองหน้ากระดาษเรา
ครับ อืม
อืม
เลือกจากสิ่งที่เราเห็นแล้วเราถูกใจเราที่สุด
อืมอ่า
เลือกใช้เลขนั้นก่อน
ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันแน่นอน
ซึ่งไม่เหมือนกันแน่นอนใช้ไปสักหนึ่งเดือนไม่เห็นผลทำยังไงก็ค่อยเปลี่ยนใหม่เพราะเรา
ครับ
อืม
เปลี่ยนได้เรื่อยๆนี่คะ
อ๋อ อ๋
ครับ
ใช่ไหมคะเราก็เอาจนถูกโฉลกเราอ่ะ
อ ครับ
อ่าแล้วต้องไปวัดกับวันเดือนปีเกิดวันเกิดของบุคคลต้องเกี่ยวไหม
ไม่ไม่ต้องค่ะขอให้รู้นิสัยส่วนตัวของตัวเอง
อ่าวัดตาม
อืม
อืม
เซนส์ของเราเลยใช่ไหมนี่ผมสังเกต
ตามเซนส์เลย
เออ
อย่างหนึ่งเมื่อกี้คุณปอบอกว่าต้องลงท้ายด้วยเลขห้า
ค่ะ
ตุ้มหูคุณปอวันนี้มาเป็นเลขห้า
หมายเลขห้า
เอ
ถูกต้อง
อันนี้เกี่ยวไหมคะกับ
อ
เออ
การที่แบบเราต้องแบบเก็บเงินหรือมีสติอะไรอย่างนี้
เกี่ยวข้องค่ะเกี่ยวข้องทุกๆเรื่องเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งปอเป็นคนที่แบบพูดอะไรแล้วเพ้อเจ้อ
อืม
ครับ
ปอพยายามมีสติ
อ๋อ
แปลว่าวันนี้มีสติมากเลย
อ๋อแสดงว่า แสดง
ใช่
แสดงว่าเลขห้านี่คือเป็นเลขสัญลักษณ์ของความมีสติเลย
มีสติแล้วก็ใช้สมาธิในการดำเนินชีวิตทุก
อืม
แล้วเลขศูนย์แบบตุ้มหูเดียละฮะเลขศูนย์เลขศูนย์เป็น
ขั้นทุกตอน
อันนี้
เลขเลขศูนย์
อะไร
อันนี้เอออันนี้
ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรืออยู่ในทุกๆที่บัตร
ฮะ
เอ ทีเอ็ม
อ่า
อะไรก็ตามจะเป็นเลขของตัวแทนดาวมฤตยู
โอ้โห
ค่อนข้างจะทำให้
โอ้โห นอนเลยเหรอ
ก่อนเลยค่อนข้างจะทำให้การตัดสินใจของเราพลาดและ
เออ
ครับ
พลังของสิ่งดีๆก็จะลดทอนลงไปอะค่ะ
โอ้ยดี
เออศูนย์
ใส่
อ่ะ
สติหรือเปล่าอันนี้
ข้างเดียวได้ไหม
ใส่
ศูนย์สติ
ลองลอง
ข้างเดียว
ลองยกตัวอย่างได้ไหมสมมุติถ้าเราจะมีบัตร เอ ที เอ็มแล้วมีเลขดีๆสักเลขนึง
อืม อืม
เออ
มันควรจะเป็นแบบไหน
เออ
ขอมารหัสหนึ่ง
เอาเอาเอาใคร
เออ
ชุดค่ะ
ดีคะ
เอาเอาของใคร
ของใครก่อน
อาเดียก็ได้ค่ะ
อ่าของเดีย
อ่ะคุณเดียคุณเดียนี่
อืม
จากโหเฮงโอ้ไม่เกี่ยว <laughs> จากท่าทางของคุณเดียเนี่ยน่าจะเป็นคนชอบช็อปของสวยของงามของแพงใช่ไหมคะ
อืม
คุณเดียนี่น่าจะเป็นคนที่มีเงินเข้าเยอะๆแต่ว่าเก็บไม่ให้ออกเลยนะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็จะประมาณเลข เก้า สาม หก ห้าค่ะ
อ่าลงท้ายด้วยห้าเห็นปะมี
อ๋
อืมเก้าสาม
สตินะ
อ
หกห้าแต่ไม่ต้องมาขโมยบัตรเดียแล้วไปกดเลขนี้นะคะ
แต่ แต่เก้าเก้าสามเข้ามาจับคู่กันก็เป็น
เก้าสาม ปกติเป็นเลขของการแข่งขันแต่
ครับ
ค่ะ
อ่า
พอเก้าสามหก เนี่ยมันเป็นตัวเลขรหัสที่ดูดเงินเข้ามาแรงมากด้วยความกระตือรือร้นของเราด้วยจากการทำงาน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
จากความขยันของเราด้วยจากความที่เรามีเสน่ห์และหาเงินเก่ง
ครับ
แต่ว่าพอเราได้เงินมาเยอะทำไงล่ะก็อย่าให้ออก
ต้องเก็บ
เก็บด้วยเลข
ครับ
ห้า
ห้า
โอ
อ๋
อืม
้ดีดีดีแล้วแล้วตำแหน่งเดียสามารถแบบสลับหน้าหลังแต่ว่าปิดท้าย
อ อย่างนี้ เออ
คือ
ด้วยห้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ขอให้คู่สุดท้ายนะคะเป็นเลขสติไว้ก่อน
ค่ะ อืม
สองคู่หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็
อ๋อ
ครับ
ได้ที่พอเราวางแล้วมันไม่ขัดกันไม่ใช่ตัวเลขไม่ดี
ค่ะ
ฮะ
อ่า
แล้วมันมีเลขไหนที่แบบไม่ดีเลยเผื่อว่าใครตอนนี้รหัส
เออ
ATM มีเลขนี้อยู่แล้วแบบไม่ควรมี
หลักๆเลยอย่ามีสองเจ็ดหรือเจ็ดสองนะคะ
สองเจ็ด
ครับ
อืม
เพราะ
หรือเจ็ด
ศูนย์นะศูนย์ได้ป่ะ
ว่าเป็น ศูนย์ก็อย่ามีเป็นดาว
นี่ไงศูนย์ต่างหูอะ
ศูนย์
มฤตยูไงคะ
แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสอง
ต้องพูด
อ๋อ
ครับ
คือสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นเลขของหนี้สิน
อืม
โอ
ไม่ว่าจะหนี้ทางบัตรเครดิตก็ตาม
้
อืม
หรือหนี้ทางการที่ไปดูแลชีวิตคนอื่นก็ตาม
อืม
นะคะอย่ามีเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็อย่างเช่นประเภทเลขหนึ่งสามสามหนึ่งซึ่งไม่ดีอยู่แล้วสำหรับเรื่องอุบัติเหตุด้วยเรื่องชีวิตด้วยแล้วยิ่งมาอยู่ในบัตร
ครับ
ATM เนี่ยโอ้ย
ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ
เหมือนเหมือนกับว่าเวลาเราพีคเราพีคสุดเราได้อะไรเยอะสุดแต่เวลาที่ที่จ่ายอ่ะจ่ายจนหมดกระเป๋า
ครับ อ่า
อืม
อ๋อ
ผมเชื่อว่าบ่ายวันนี้ตู้ ATM ไม่ว่างอ่ะทั่วประเทศ
ครับ
กดเปลี่ยนรหัส
เปลี่ยนรหัสกันใหญ่เลย
ไม่ใช่ก็จะเปลี่ยนยังไงก็ขอให้จำไว้ด้วยนะไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็จำอะไรไม่ได้
เอ อนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมดูเราแล้วอาจจะยังดูไม่ทัน
เออ
หรือไม่ละเอียดพอนะครับ
ครับ
ติดตามคุณปอได้ที่ไหนยังไงฮะ
ก็ติดตามได้ทางแฟนเพจนะคะปอนางฟ้าเลขลิขิตถ้ามีปัญหาอะไรก็เขียนไปถามปอได้นะคะจะตอบ
ครับ
ครับ
ให้ค่ะ
นี
แต่ว่า
อ่า
่
ขอนิดนึงรายการนี้นะคะมิจฉาชีพอย่าดูนะคะ
ทำไมคะ
เพราะอาจจะจดจำเลข ATM แล้วไปคาดเดาว่าทุกคนจะไปเปลี่ยนเป็นเลขนี้
เออ เอออ๋อ
อ๋อไม่ทันแล้วค่ะ
นี่ไปกดลงท้ายด้วยห้ากันใหญ่เลยนะฮะ
เออแล้วก็ในนี้ก็จะมีบอกไว้คร่าวๆด้วยเหมือนกันลองไปหาซื้อดูได้นะคะ
มีค่ะมีค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณปอขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
มาก
ครับ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา